พี่น้องครับหลายคนบ่ฮู้มาก่อนนะครับว่าเวลาเบิ่งกระเทียมศรีสะเกษเนี่ยเบิ่งจังไดนะครับเพราะว่าศรีสะเกษเองเนี่ยเป็นเมืองหอมกระเทียมนะครับแต่ว่ากระเทียมของศรีสะเกษเนี่ยมันก็มีราคาค่อนข้างสูงราคาดีนะครับที่เนี่ยมันก็จะมีข้อแตกต่างกันอยู่ว่าเป็นหยังคือราคาสูงเป็นหยังคือราคาดีกว่าอ่ากระเทียมทั่วไปนะครับเดี๋ยวมื้อนี้เฮามาเอาความรู้หรือว่าข้อสังเกตนะครับว่าเบิ่งจังไดนะครับอ่ะรบกวนพี่
ครับ
ทางเกษตรแนะแนะนำหน่อยครับ
นะครับ ตัวนี้สิเป็นกระเทียมทางเหนือนะครับ กระเทียมทางลำพูนนะครับ ทางเพชรบูรณ์นะครับ
ครับ
ซึ่งไม่ซึ่งซึ่งข้อแตกต่างก็คือของเขาจะไม่แป้นเหมือนเรานะครับ
อันอันนี้คือของเพิ่นจักหัวครับเนี่ย
ของ ของเพิ่นสองหัวครับนี่
สองหัวสองหัวนี่เนาะเดี๋ยวผมถือไว้เดี๋ยวผมถือไว้อ่าอ่า
ครับ ครับ ของของของเขาจะไม่มันสิบ่แป้นนะครับ ของเขาสิแป้นเลย
แป้นแป้นคือตรงตรงฐานฐานล่างเนี่ยคือมันจะแบนแบน
ครับตรงฐาน ของ ของเขาสิแบนเลยนะครับ
ครับ
แต่ของเขาจะไม่แบน
มันจะโค้งโค้งเอ่อ
ครับมันสิโค้งๆ
ครับอ
แต่ถ้าเป็นหอืมของเราจะโค้ง
ม เอ่อของ
ของคนอื่นๆเขาจะแป้น
เอ่อ
แต่ถ้ากระเทียมมันจะกลับกัน
สลับกัน
ครับสลับกันนะครับ ให้เบิ่งนะครับ แล้วก็เบิ้งเส้นนะครับ ถ้าจะซื้อหอกระ
เส้นคืออย่างครับเส้น
ครับ อ่า
อันแดงๆนี่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยบ่ครับ
แม่นครับ กระเทียมที่เกไอกระเทียมยางชุมน้ำของเรามันครับ
อ่า
มันสิมันสิมีเอ่อแก้มม่วง
อ๋อ
นะครับ แก้มม่วง
แกมม่วงบ่แม่นบ่แม่นแห้งแล้วมันสีขาวบ่ครับหรือว่าเป็นแบบนี้เลย
ครับ เอ่อเป็นแบบนี้เลยตั้ง
ครับ
นะครับ
สีแห้งหรือบ่แห้งก็เป็นแบบนี้เป็นหัว
เอ่อถ้าแก่จัดมันจะออกม่วงครับแก้มม่วงนะครับ
แกมม่วง ครับ อ่า
ตัวนี้นะครับ
แต่ว่าของทางอื่นนี่เพิ่นเป็นแบบนี้นะครับเนาะมันจะขาวขาวจั๊วเลยนะฮะขาวจั๊วเลยนะครับ
ครับเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้ของสีเกตครับ นี่สีเกต
อ๋อนี่คือแห้งเรียบร้อยกับประมาณนี้นะครับ
นะครับ
โอ้ของแท้พี่น้อง
ครับ
เบิ่งเด้อไอ้ลายๆนี่คือแลนใส่เลยเด้อนี่คือของศรีสะเกษครับขอสังเกตนะครับเนาะ
ครับ ของศรีสะเกษนะครับ
ขาวแกมม่วง
ครับ แล้วก็
อืม
ลักษณะของหัวคือแป้น
แป้นๆนะครับอ่าฐานรากแบนๆนะครับนะเอออันนี้พี่น้องเบิ่งเด้อที่นี่การเก็บล่ะครับการเก็บเก็บได้โดนบ่ของเฮานะครับ
ครับแป้น ครับเป็นแป้นนะครับ เอ่อของเราแล้วเป็นปี
ได้เป็นปีของอื่นบ่ว่าฮอดเนาะแต่ว่าของของทางนี้
ครับ ของทั้งอื่นนี่
<laughs> เอาปีนึง
ครับ
ได้แน่นอนปีนึงนะครับ
ครับได้แน่นอนครับรับประกันให้เลยนะครับ
ครับเพราะอีหยังครับมันคือเก็บได้เป็นปีครับ
เอ่อหนึ่งระยะเวลาในการในการเก็บของเราจะอยู่ที่ประมาณนะครับแปดสิบถึงร้อยยี่สิบวัน
เฮาปลูก
แต่แต่นับตั้งแต่มือปลูก
อ่า
นะครับ
ร้อยแปดสิบวัน
นะครับ
ก็คือว่าโดดนะครับถ้าเป็นหอมจากมือครับ
ถ้าเป็นหอมของเราอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบวัน
เจ็ดสิบวันอันนี้คือใช้เวลาเท่านึงเลยนะครับเนาะ
ครับเท่าหนึ่งแล้วก็ผลผลิตมันก็จะได้ได้น้อยกว่าหอมผลผลิตอ่า
อืม ครับ
ต่อตันนะครับ ประมาณหนึ่งพันสองร้อย
ลงทุนหลายผลผลิตหน่อยเพราะว่ามันหัวต่อหัวนะครับเนาะ
ครับ
อ่า
ลงทุนการลงทุนก็เท่ากันกับหอมนะครับแต่ผลผลิตจะได้จะได้น้อยนะ
ครับ ได้น้อยได้น้อยกว่าแต่ว่าราคาก็สูงนะครับ
ครับ ราคาสูงครับ
ราคาสูงกว่า <laughs> ส่วนนี้กระเทียมเฮาโลเท่าไหร่ครับ
ครับ อ่าตอนนี้อยู่ที่นะครับอ่าสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาท
โลละสองร้อย
ครับ
หอมเหรอครับ
หอมหอมตอนนี้ก็
ตามหมู่บ้านต่างๆ
ตามหมู่บ้านต่างๆกับ เอ่อประมาณสิบแปดถึงยี่สิบห้าบาท
ครับ อันนี้คือขายส่งนะครับเนาะขายส่งถ้าขายเพื่อนเพื่อนขายแบบอยู่หน้าหมู่บ้านก็คือสาม
ขายขายส่งครับขายส่ง สามโลร้อยครับ
โลร้อยสี่โลร้อยแล้วแต่คุณภาพนะครับ
ครับ ครับแล้วแต่คุณภาพ
ครับ อ่ากระเทียมของเฮามันดียังไงครับ กระเทียมของเฮา
ของของเรานะครับก็คือกินกินมันสิสุนนะครับ
ฉุนนะครับกลิ่นฉุน
ครับซุน
แต่ว่าเวลามันหอม เวลามันสุกมามันหอมแห้งนะครับหอมแบบหอม
ครับหอมครับ ครับ
หอมมากๆเลยนะครับ กินชัดเจนนะครับ
จัดจ้าน
อ่ารสจัดจ้าน
ประกอบให้มันเสร็จก่อน
ใส่ตำบักหุ่งนี่คือ ชัดเจนเลยนะครับใส่นิดหน่อยแต่ว่าจัดจ้านมาทั้งกินมาทั้งรสนะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้ว
ครับ ครับ
มีคุณภาพอีหลีครับพี่น้อง ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกระเทียม พันธุ์เนี่ยครับ พันธุ์ศรีสะเกษเลยบอกเลยว่า
เอ่อครับพันธุ์ศรีสะเกษด้วยครับ
กระเทียมพันธุ์ศรีสะเกษนะครับ
ครับ
จากอำเภอยางชุมน้อยแล้วก็อำเภออื่นๆนะครับ
ครับ
ในจังหวัดศรีสะเกษของเฮา
เอ่อถ้าจะเป็นแกมม่วงส่วนมากจะปลูกอยู่ที่ยางชุมน้อย
เออถ้าเป็นทั้งอื่นเหรอครับ
แต่ทางอื่นก็จะไม่ม่วงแต่ว่าแป้นเหมือนกันแต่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 ว่าจะออกขาวอย่างนี้
อ่าอ่าแป้นเหมือนกัน แต่ว่าเอกลักษณ์ของกระเทียมอำเภอยางชุมน้อยคือ แกมม่วง
ครับแกมม่วงนะครับ
อ่าโอเคครับ
จะปลูกได้แค่สามอำเภอนะครับก็มีกันทรมราศียางชุมน้อยนะครับ
ที่เป็นแกมม่วง
ครับจะเป็นแกมม่วง
นะครับโอเคครับผมเป็นข้อมูลดีๆ มาฝากพี่ฝากน้อง ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ